สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกม สรุปประเด็น set วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผมนิก ธกิจ นักกลยุทธ์การลงทุน บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสิน วันนี้นะครับ ภาพของ SET Index นะครับ เปิด gap ลงมานะครับ ลบไปถึง ยี่สิบเก้าจุดสี่สี่ จุดนะครับ ลบไป สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดตลาดที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกจุดเก้า จุดนะครับ ซึ่งถือว่าสวนทางกับประเทศในเอเชียนะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะครับ มูลค่าการซื้อขายนะครับ วันนี้เนี่ยเร่งขึ้นมาอยู่ที่ ห้าจุดหกหก หมื่นล้านบาทนะครับ จำนวนหุ้นที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ มี เก้าสิบ บริษัท ส่วนจำนวนหุ้นที่ปรับลงนะครับ มีถึง สี่ร้อยแปดสิบเก้า บริษัทนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมาดูเนี่ยวันนี้เนี่ยทุก sector นะครับ ปรับลงในทางเดียวกันนะครับ ซึ่งหลักๆเลยคือกลุ่มธนาคารนะ วันนี้นำโดย SCB ที ที บี นะครับ กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ DELTA ถัดมาเป็นกลุ่มค้าปลีกนะครับ CPAXT CPALL CRC นะครับ เช่นเดียวกับกลุ่มขนส่งนะครับ AOT เป็นตัวที่กดดัชนีลง ส่วนหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับ หนึ่งนะครับ กลุ่มพลังงานต้นน้ำนะครับ ปตท.สผ.วันนี้บวกขึ้นมา สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่มน้ำมันนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนทางตลาดเนี่ยแรงหนุนก็คือภาพของราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับ ยังทรงตัวสูงนะครับ อยู่โซนบริเวณ เก้าสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งแรงหนุนก็คือความตึงเครียดในตะวันออกกลางระหว่างอิหร่านและอิสราเอลนะ ซึ่งอาจจะกระทบกับ supply น้ำมันนะครับ เรายังคงมองนะครับ เป็นเพียง trading สำหรับตัวหุ้นในกลุ่มน้ำมันนะครับ มองแนวต้านเบรนท์นะครับ ที่ เก้าสิบห้า เหรียญนะครับ ก็กลุ่มนี้เนี่ยก็ trading ตามราคาน้ำมัน ส่วนถัดมานะครับ มาดูในฝั่งของกลุ่มเครื่องดื่มนะ วันนี้เนี่ยมารีบวกขึ้นมา หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรับขึ้นขึ้นนะครับ แรงหนุนก็คือมุมมองของผลประกอบการนะครับของมารีเนี่ยนะครับ น่าจะอยู่ในช่วงของ turnaround นะครับ ซึ่งในส่วนของภาพธุรกิจเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะกลับมาเติบโตจากรายได้ที่อาจจะเติบโตถึง Double Digit นะครับ จากการเพิ่ม utilization rate นะครับ ในฝั่งของสินค้าน้ำผลไม้นะครับ โดยเฉพาะในกลุ่ม กลุ่มส่งออกนะครับ ประกอบกับการพลิกรายการผลิตนะฮะที่ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยภาพรวมนะครับ เราแนะนำนะครับในเชิงกลยุทธ์นะครับ หากจะลงทุนหรือเก็งกำไรเนี่ยนะครับ จะต้อง มองกรอบราคานะครับ โซนบริเวณ สิบสี่จุดหก บาทนะครับ ถ้าเกิดมาดูในส่วนของ พี อี ปี สองห้า นะครับ ภาพของตัวมารีก็ยังคงน่าสนใจนะครับ โดยความเสี่ยงของตัวมารีเนี่ยนะครับ หลักๆเลยก็คือการปรับเพิ่มขึ้นของต้นทุนนะครับ ความผันผวนของคำสั่งซื้อ โอ อี เอ็ม นะครับ แล้วก็การขาดแคลนวัตถุดิบ ถัดมานะครับ วันดูวันนี้มาดูในฝั่งของกลุ่มธนาคารนะครับ SCB ลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เค ที บี ลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ที ที บี ลงไป สามจุดแปดเปอ เปอร์เซ็นต์ กลุ่มธนาคารนะครับหลายๆตัวเนี่ยวันนี้ปรับลงนะครับจากการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับวันนี้เนี่ย เอส ซี บี ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับ เค ที บี และ ที ที บี ก็ขึ้น เอ็กซ์ ดี นะครับถัดมามาดูในฝั่งของกลุ่มที่ sensitive กับอัตราดอกเบี้ยนะครับวันนี้ Delta ลบไป หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ กัลฟ์ ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ อี เอ ลบไป หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จี พี เอส ซี ลบไป ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แรงกดดันนะครับก็คือภาพของกลุ่มเราเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่ sensitive กับดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับหลังจาก bond yield สหรัฐนะฮะเร่งขึ้นมาในช่วงที่เราหยุดยาวไปนะครับหลังจากที่คุณพาเวลนะครับให้มุมมองค่อนข้างจะ hawkish นะครับประสานกับกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่มีหนี้สกุลต่างประเทศค่อนข้างจะสูงเนี่ยนะครับวันนี้มีจิตวิทยาลบจากประเด็นเรื่องเงินบาทที่อ่อนค่าเร่งขึ้นมา สามสิบหกจุดแปด บาทนะซึ่งเป็นการอ่อนค่ามากที่สุดในรอบหกเดือนนะครับเรายังคงมองบวกกับกลุ่มโรงไฟฟ้านะเน้นไปที่ จี พี เอส ซี นะครับยังแนะนำซื้อนะครับวันนี้สรุปประเด็น set ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ